สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวของรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งที่มีแผนจะเปิดให้บริการนะครับ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเทา เส้นทางระหว่างวัชรพลถึงซอยทองหล่อ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเทามีแผนจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดประชุมสัมมนาปฐมนิเทศของโครงการงานจ้างที่ปรึกษาและวิเคราะห์โครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยวสายสีเทาช่วงวัชรพลทองหล่อ โดยการประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมแบบออนไลน์ผ่านระบบซูมนะครับ โดยมีนายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธาน นายขจิตได้กล่าวว่าสำนักงานจราจรและขนส่งได้มีการศึกษาความเหมาะสมจัดทำแบบเบื้องต้นและจัดเตรียมเอกสาร พร้อมทั้งมีการศึกษาและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะครับ โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทาจะมีแนวเส้นทางแบ่งเป็น สาม ระยะด้วยกัน รวมระยะทางทั้งหมด สี่สิบ กิโลเมตร สำหรับแนวเส้นทาง สาม ระยะนะครับ ประกอบไปด้วย ระยะที่หนึ่งในช่วงวัชรพลถึงทองหล่อจะมีระยะทาง สิบหกจุดสาม กิโลเมตร มีจำนวนสถานี สิบห้า สถานี สำหรับระยะที่สองนะครับ จะเป็นช่วงระหว่างพระโขนงถึงพระรามสาม จะมีระยะทาง สิบสองจุดสอง กิโลเมตร มีจำนวนสถานีทั้งสิ้น สิบหก สถานี และระยะที่สามนะครับ จะเป็นช่วงพระรามสามถึงท่าพระ จะมีระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร มีจำนวนสถานี เก้า สถานี โดยการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ได้มีการเสนอแนะให้ดำเนินการในระยะที่หนึ่งในช่วงวัชรพลถึงทองหล่อ ซึ่งจะเป็นโครงการนำร่องก่อนนะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวมีวงเงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ สองจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านบาท โดยทางกรุงเทพมหานครมีแผนพัฒนาโครงการในรูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือว่าโครงการ พี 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 นะครับ จึงได้มีการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้มีการทบทวนและปรับปรุงผลการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นนะครับ โดยแนวเส้นทาง สถานี การคาดการณ์ผู้โดยสาร รายได้และมูลค่าการลงทุนพร้อมทั้งยังมีการศึกษาวิเคราะห์โครงการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย โดยจะมีระยะเวลาการศึกษา สองร้อย วัน ซึ่งคาดว่านะครับจะมีการจัดทำรายงานผลการศึกษาและวิเคราะห์โครงการรถไฟฟ้าสายสีเทาระยะที่หนึ่งช่วงวัชรพลทองหล่อแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหลังจากนั้นนะครับจะเสนอคณะรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทานะครับจะใช้เวลาก่อสร้าง สี่ ปีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และคาดหมายจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในส่วนของรายงานการประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ นะครับ ณ ขณะนี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้ได้มีการผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว และตอนนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อนำเสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเพื่อพิจารณาต่อไป สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทานะครับจะมีการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆรวมห้าสายทางด้วยกันโดยการเชื่อมต่อนะครับจะเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กไปยังชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ในขณะที่อัตราค่าโดยสารจะมีค่าแรกเข้าและบวกเพิ่มตามระยะทางส่วนจะเป็นอัตราใดจะต้องรอผลการศึกษาต่อไป สำหรับแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายดังกล่าวนะครับช่วงวัชรพลทองหล่อ ตามผลการศึกษาเดิมจะมีจุดเริ่มต้นบริเวณทางเชื่อมระหว่างถนนรามอินทรากับถนนประดิษฐ์มนูธรรมเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีวัชรพล จากนั้นนะครับแนวเส้นทางจะมุ่งลงใต้ตามแนวถนนประดิษฐ์มนูธรรมฝั่งทิศขาออก โดยจะมีการวางโครงสร้างบนพื้นที่ด้านข้างทางเท้านะครับและทางจักรยานข้ามถนนประเสริฐมนูกิจเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่สถานีคลองลำเจียก แล้วหลังจากนั้นแนวเส้นทางยังคงมุ่งลงใต้ข้ามถนนลาดพร้าวเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีฉลองรัฐ หลังจากนั้นนะครับเส้นทางจะผ่านถนนประชาอุทิศและข้ามทางพิเศษศรีรัตน์ที่แยกพระรามเก้าประดิษฐ์มนูธรรมและมีการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีพระรามเก้า หลังจากนั้นนะครับแนวเส้นทางจะเลี้ยวที่แยกเอกมัยเหนือมาทางทิศตะวันตกเข้าสู่แนวเกาะกลางของถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และหลังจากนั้นจะเลี้ยวลงมาทางใต้เข้าสู่ถนนทองหล่อจนกระทั่งมาสิ้นสุดเส้นทางที่บริเวณถนนสุขุมวิท ห้าสิบห้า เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีทองหล่อ โดยรถไฟฟ้าสายสีเทานะครับจะมีศูนย์ซ่อมบำรุงที่สถานีคลองลำเจียก สำหรับโครงการนะครับจะมีการใช้รูปแบบรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลขับเคลื่อนด้วยล้อยางและบังคับทิศทางด้วยคานรางเดี่ยวโดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ แปดพัน ถึง สามหมื่น คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางโดยจะมีระยะเวลาเดินทางไปกลับประมาณ หกสิบสอง นาทีโดยใช้ความเร็วในการให้บริการเฉลี่ย สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสูงสุดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทาแล้วเสร็จนะครับโครงการดังกล่าวจะช่วยเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าสู่ใจกลางเมืองซึ่งจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สำหรับในส่วนของระยะที่สองช่วงพระโขนงถึงพระรามสามนะครับแล้วก็ระยะที่สามช่วงพระรามสามถึงท่าพระนั้นตามผลการศึกษาเดิมระบุว่าหลังจากเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเทาระยะที่หนึ่งอีกประมาณสิบปีจะเปิดให้บริการในช่วงระยะที่สองและระยะที่สามต่อไป ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ